ค่ะก็ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับน้ำด้วยเหมือนกันค่ะคุณป้าท่านหนึ่งค่ะตั้งใจจะซื้อน้ำเมาแต่ดันได้น้ำเปล่าเจ้าของร้านขายของชำนะคะโดนหลอกขายเบียร์ลังแต่เทออกมาใสแจ๋วกลายเป็นน้ำเปล่าซะงั้นเดี๋ยวเราไปชมนาทีที่เจ้าของร้านชำเขาลินออกมาให้ดูกันเลยค่ะ
คือการเฮ็ดกับแม่เป็นหยังแค่เอาน้ำเปล่ามาตัวขายให้แม่เนี่ยว่าเป็นเบียร์เนี่ยฮะเงินสดๆจ่ายไป500นี่ลูก อุตส่าห์ได้โตนซาดเนี่ยกล้าเอามาขายดิเนี่ยฮะน้ำเปล่าเนี่ยเงิน500แลกไปเนี่ย ได้โตนบ่ได้โตนแม่ก็สิได้เงินแต่ละบาทแต่ละสลึงมึงก็มากล้าตัวขายเสร็จละ แห้งเต็มที่อยู่ผู้ชายแห้งเต็มโตกล้าเฮ็ดติลูกโอเค
ทีนี้พอเรารู้ชัดเจนแล้วว่า ในขวดแต่ละขวดมันเป็นน้ำเปล่าแหละ มีกลิ่นคลอรีน
ค่ะ ค่ะ
จะไปแจ้งความเอาผิดกับคนที่เอามาขายให้เราไหมคะแม่
แจ้งค่ะ
อืม
ก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาติดตาม
อืม
ค่ะ
จากการที่แม่ดูลักษณะของผู้ชาย ที่เอาลังเครื่องดื่มมา
โอ้โห จากภาพที่เห็นนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าน้ำเปล่าแน่ๆค่ะ
อืม ค่ะ
ใสขนาดนี้
อืม
ซึ่งคุณป้าที่เห็นในคลิปนะคะ คือคุณป้าสุพรรณค่ะ อายุ 64 ปี เจ้าของร้านชำแห่งหนึ่งในตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ คุณป้าเนี่ยก็ได้เล่าว่าได้ซื้อเบียร์สลากยี่ห้อดังมาทั้งหมด 1 ลังในราคา 500 บาทค่ะ ในลังเนี่ยก็มีครบจำนวน 12 ขวดตามปกติเลยนะคะ และลังเนี่ยก็ถูกปิดด้วยเทปกาวแน่นหนาไม่มีรอยแกะค่ะ ฝาขวดก็ปิดสนิทเรียบร้อยค่ะ ดูแล้วไม่มีตำหนิ ใครเห็นก็นึกว่าเป็นลังใหม่ที่ไม่เคยแกะมาก่อนแน่นอน แต่พอคุณป้านะคะ เทออกมาเหมือนอย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ ก็พบว่าแทนที่เบียร์จะเป็นน้ำสีเหลืองอำพันเนี่ย มีฟองเนี่ยแต่มันกลับเป็นน้ำใสแจ๋ว ดมดูแล้วเหมือนกลิ่นคลอรีนค่ะ รินปุ๊บเข้าใจปั๊บเลยค่ะว่าน้ำเปล่าแน่นอนค่ะ
อืม
ก็คือรู้เลยค่ะว่าโดนมิจฉาชีพหลอกแน่นอนค่ะ
ค่ะก็มากันถึงขั้นนี้แล้วนะคะซึ่งคุณป้าสุพรรณนะคะก็เล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางคืนวันที่4สิงหาคมค่ะคือมีชายอายุประมาณ30ปีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาถามยายยายซื้อเบียร์ไหมลังละ500บาทคือตัวเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เหมือนจำได้นะคะว่าเอ๊ะไม่กี่วันก่อนเนี่ยมีรถขนเบียร์นะคะมาคว่ำเขาก็เลยนึกว่าชาวบ้านเนี่ยคงจะเก็บได้ค่ะแล้วก็เอามาขายในใจเนี่ยก็คิดว่าสงสารก็เลยรับซื้อไว้นะคะแต่ทีนี้ก่อนที่ชายคนนั้นเนี่ยจะกลับอะค่ะก็ได้ขอซื้อเหล้าเป๊กในราคา20บาทตนก็เลยทอนเงินให้ไป480บาทนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าของร้านชำกันเลยค่ะ
ไม่รู้จักเขาค่ะ เขาคนแปลกหน้า ไม่ใช่เด็กในบ้านนี้ หมู่บ้านนี้ไม่ใช่
อืมอืมอืม
เราเอาเห็นเขาเอาใส่หน้ามอเตอร์ไซค์มาถามขายให้
อืม
ยายก็เลยซื้อเพราะสงสารที่เขาเอาใส่รถมาขายให้
ค่ะ
ในราคา500 บาท
ค่ะ ทีนี้ซื้อแล้ว ทำยังไงถึงรู้ว่าข้างในขวดมันเป็นน้ำเปล่าอะคะ
จะจัดเข้าตู้เย็นค่ะ
อืม
บอกลูกชายจัดเข้าตู้เย็น เขาเลยมาผิดสังเกตตอนที่ปิดฝา มันไม่เหมือนเดิม ค่ะ เลยหยิบขวดขึ้นมาดู
ค่ะ
มันน้ำมันก็หยด
หมายถึงว่าน้ำไหลออกจากขวดเลยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยตะแคงขวดดู
อืม
ก็หยดเยอะมั่งไม่เยอะมั่งแต่ละขวด
อืม
ดูหมด
ค่ะ
ค่ะ ลูกก็เลยบอกว่าเจอแล้วแม่
อืม
เขาหลอกขายให้แม่ น้ำเปล่า
อ๋อ อืม
ใส่ขวดเบียร์มาขาย
ค่ะ
ค่ะ
จากการที่แม่เปิดดูในคลิปอะนะคะที่รินใส่แก้ว ได้ลองดื่มลองชิมดูไหมคะแม่
ค่ะ ไม่ค่ะ
ได้ดมดูบ้างไหมคะ
ก็ไม่ดมค่ะ ไม่ดม
อืม
ค่ะมันได้กลิ่นอยู่แล้ว
อ๋อพอรินออกมาก็ได้กลิ่นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ ดูแล้วนะ ก็ น่าจะเป็นคนทำงานนะ ก็คงติดเหล้าด้วยแหละค่ะ เพราะว่าเขา
อื
กินเหล้ากับแม่ไป20
ม
บาท
แหมก็ทำกันได้ลงจริงๆนะคะมิจฉาชีพสมัยนี้คุณป้าสุพรรณนะคะก็ตัดพ้อทิ้งท้ายค่ะว่าไม่ได้โกรธนะที่มาหลอกแค่อยากรู้ว่ามาทำอย่างนี้กับคนแก่ทำไม
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม
อย่าทำแบบนี้อีกอย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้คุณป้าจะไม่โกรธค่ะก็แจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมกล้องวงจรปิดนะคะส่งหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหมดเลยไม่ได้โกรธจริงๆเพียงแต่ไม่อยากให้ใครมาโดนแบบนี้ค่ะหวังว่ากฎหมายจะจัดการได้ค่ะจะได้ไม่มีใครโดนหลอกอีก
อืม ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่านาทีนี้เนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยมีทุกที่แล้วก็มาในทุกรูปแบบจริงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มักจะเลือกเหยื่อที่เป็นแบบว่าคนสูงอายุด้วยนะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่คนเดียวเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะเนาะรวมไปถึงบุตรหลานเนี่ยก็ต้องช่วยกันดูแลแล้วก็ช่วยกันให้คำเตือนเป็นอุทาหรณ์กันไปค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ